โอกาสทองนะครับ ฝนเลลงมา เทลงมา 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 สวยงามจริงๆ ขอบคุณหลายๆ ที่แวะมา ก็ขอบคุณพี่น้องเรียวทุกคน วันนี้มาร้องเพลงให้ฟัง ขอให้ดูริวหลายๆ น้องนุ่งติดลบหลายๆ มาดูช่วยกันดู ดูคลิปแน่พี่น้อง ทุกคนค่อยมีความสุข ขอทุกคนมีความเมตตา ฝนก็ตก ก็ต้องสู้กันไป ยังไม่ถึงเวลา ขอแรงใจทุกคน ขอบคุณหลายๆ ที่แวะมาดูคลิปให้แน่ ติดลบเยอะจังเลย ไม่รู้จะทำอย่างไร ขออำลา บายบายแค่นี้ก่อนเด้อ